หน้ากากอนามัยซิลิโคน N99 นวัตกรรมงานวิจัยที่ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช มหาวิทยาลัยที่กรุงเทพมหานครจัดตั้งขึ้นเป็นผู้ผลิต เพื่อจุดมุ่งหมายลดผลกระทบจากปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 หลากหลายพื้นที่ทั่วไทย โดยเฉพาะเมืองใหญ่และกรุงเทพมหานครได้เกิดปัญหาขึ้นเป็นระยะกระทบสุขภาพประชาชน งานวิจัยนี้จึงเข้าตอบโจทย์ในปัญหาดังกล่าวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่และบุคลากรทางการแพทย์หลายโรงพยาบาลประสบปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์ป้องกันหน้ากากอนามัยซิลิโคน N99 ซึ่งมีประสิทธิภาพครอบคลุมถึงการป้องกันเชื้อโรคจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญ โดยมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชได้เปิดโอกาสให้ทุกโรงพยาบาลที่ขาดแคลนแสดงเจตจำนงในการนำไปใช้กระทั่งได้ส่งต่อไปแล้วถึงกว่า 300 แห่งช่วยลดความเสี่ยงให้บุคลากรทางการแพทย์ในการรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมีความคล่องตัวและช่วยดูแลคนไข้ที่ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น สำหรับอุปกรณ์ที่มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชได้ส่งต่อไปช่วยเหลืออย่างโรงพยาบาลที่ขาดแคลนนั้นประกอบด้วยหน้ากากอนามัยซิลิโคนชนิด N99 และหน้ากากป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะชนิดมีพัดลมพร้อมชุดกรองอากาศหรือ PAPR โดยเป็นนวัตกรรมที่ผ่านการทดสอบด้านการรั่วซึมจากบริษัท Q&E International และได้รับใบรับรองความปลอดภัย 100% มีต้นทุนราคาชุดละ 9,000 บาทและมีอายุการใช้งาน 180 วัน
หน้ากากตัวนี้ก็ได้ส่งมอบไปให้กับโรงพยาบาลต่างๆที่ร้องขอมา แต่ว่าในขณะนั้นตอนที่เราทำหน้ากากอันเนี้ยเราพบว่าชุดกรองเนี่ยมันเป็นชุดกรองที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็ มีการจำกัดการส่งออกจากประเทศผู้ผลิต เราก็เลยร่วมกับบริษัทในเอกชนของไทยที่มีความชำนาญเรื่องชุดกรอง ก็ผลิตชุดกรองขึ้นมามาตรฐานเพื่อมาทดแทน ตัวนี้ก็ทำให้เรามีความมั่นคงนะฮะว่าอุปกรณ์ของเราไม่ขาดแคลนนะฮะแล้วก็มีการตรวจส่งไปประเมินคุณภาพก็เป็นไปตามมาตรฐานนะฮะ
และจากอุปกรณ์ PAPR ที่จัดได้ว่าเป็นชุดป้องกันที่ครอบคลุมตลอดทั้งลำตัว พัฒนามาสู่เวอร์ชัน2 เรียกว่า Mini PAPR ซึ่งเป็นการดัดแปลงหน้ากากดำน้ำชนิดเต็มใบ ให้สามารถต่อท่อกรองอากาศเข้ากับพัดลมอัดอากาศและไส้กรองที่สามารถใช้ในการปฏิบัติการทางการแพทย์ได้ มีประสิทธิภาพไม่ต่างจากชุดแรกคือ PAPR ชนิดคลุมเต็มศีรษะแต่อย่างใด ข้อดีของมินิ PAPR คือสามารถผลิตได้รวดเร็ว และทำให้สามารถส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่ขาดแคลนได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งการพัฒนาทั้งหมดนี้มีความร่วมมือช่วยกันดัดแปลงและปรับปรุงจากหลายฝ่าย ทั้งจากคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ของหลายสถาบัน จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และรวมถึงภาคเอกชน อย่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยผลงานที่ได้ให้ประสิทธิภาพสูงสุด ทัดเทียมกับชุด PAPR ที่สั่งซื้อจากต่างประเทศเลยทีเดียว ซึ่งทั้งหมดนี้มหาวิทยาลัยได้ส่งต่องานวิจัยสู่การพัฒนาเรียบร้อยแล้ว
จุดมุ่งหมายของเราเนี่ยมหาวิทยาลัยไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่จะมาผลิตสินค้าแข่งกับภาคเอกชนไม่ใช่ เมื่อเราผลิต หรือทำต้นแบบได้แล้ว เราก็จะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ช่วยสนับสนุนและเป็นแหล่งที่มาทดลองใช้นะฮะ หลังจากนั้นถ้าเอกชนสามารถพัฒนาไปจนตรวจรับรองคุณภาพได้มาตรฐานไปขึ้นทะเบียนก็สามารถจำหน่ายได้ต่อไปในอนาคต มันจะทำให้มีความยั่งยืนทางธุรกิจ งั้นสถานะของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราพยายามพัฒนา ต้นแบบให้ได้ ภายใต้บริบทที่ขณะนั้นมีความขาดแคลนในทุกอย่าง นะวันนี้สถานการณ์ดีขึ้นเรามีความมั่นคงในระดับหนึ่งถ้าวันนี้คนบอกว่าหน้ากาก N95 ขาดแคลนเราจะบอกว่าที่เราไม่เคยขาด เรามีอุปกรณ์เพียงพอนะครับเราพร้อมที่จะส่งไปช่วยที่อื่น
นอกจากเครื่องมือลดความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 เพื่อบุคลากรทางการแพทย์แล้ว ทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชยังร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพัฒนาชุดตรวจเชื้อโควิด -19 โดยใช้เป็นลักษณะการตรวจสารพันธุกรรม ที่จะสามารถทราบผลได้ภายใน 90 นาทีผ่านการทดสอบแล้วว่าเป็นชุดทดสอบที่ให้ความแม่นยำสูง แม้จะใช้เวลาตรวจเพียงแค่ 90 นาทีก็ตามและชุดตรวจนี้ภาคเอกชนนำไปพัฒนาต่อและอยู่ระหว่างขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพื่อนำออกใช้ต่อไป และอีกด้านของความร่วมมือคือการพัฒนาห้องปฏิบัติการกลางที่จะเป็นห้องทดสอบมาตรฐานผลิตภัณฑ์งานวิจัยเพื่อให้ได้คุณภาพระดับสากลและทั่วโลกยอมรับอีกด้วย
วันนี้เรามีการเซ็นสัญญาที่จะ จัดทำห้องปฏิบัติการกลางขึ้นมาเพื่อทดสอบมาตรฐานหน้ากาก Surgical Mask หน้ากาก N95 แล้วก็อุปกรณ์ PPE นะฮะโดยเฉพาะชุด Coverall หรือ Isolate Gown ต่างๆเพื่อทำให้ผู้ใช้ มีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผลิตขึ้นในประเทศซึ่งห้องปฏิบัติการนี้เราคาดว่าน่าจะสามารถเปิดตัวให้บริการได้ในกลางปีนี้นะครับซึ่งจะเป็นห้องปฏิบัติการแห่งแรกที่ ครบวงจรแล้วก็ตรวจประเมินตามมาตรฐานของกระทรวงอุตสาหกรรมตามมาตรฐานของสากล
และทั้งหมดที่กล่าวมานี้แม้จะเป็นเพียงงานวิจัยเพื่อบุคลากรทางการแพทย์เสียเป็นส่วนใหญ่แต่ก็มีข่าวดีที่ว่ายังมีงานวิจัยหน้ากากอนามัย N99 ที่ต่อยอดมาเป็นหน้ากากเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าถึงขณะนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาของเอกชนคาดว่าจะเปิดตัวให้บริการได้เร็วๆนี้นี่จึงเป็นความคุ้มค่าของงานวิจัยที่ให้ประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนได้อย่างแท้จริง สมศักดิ์นาชัยนาคถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน